สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้กำลังมาเฮ็ดงานนะครับ ใกล้สิฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วครับ ซื้อเหล็ก ไม้มายิงนำครับมื้อนี้
ไม่บัว มาบัว
ครับใกล้ฮอดแล้วครับ
ได้
ลูกน้องหลายครับมื้อนี้ลูกน้องหลาย งานก็สิเดินเร็วอยู่ครับมื้อนี้
นี่กำลังมีเห็ดอยู่นะครับเล็กตรงยังเกิดเป็นยังเด้อครับ
ถอยเข้ามาเลยครับถอยเข้ามาเลย รถเหยียบแอลครับต้องย่างเร็วๆ ถอยมาเลยครับถอยมาเลย อีกไม่อีก พอ ตอนนี้ก็โครงหลังคาเฮาก็แล้วแล้วเด้อครับ ที่เหลือยิ่ง เชิงชายเด้อครับบัดนี้แล้วก็ ที่มุงหลังคามื้อนี้แหละครับแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งตอนมุงแล้วเด้อครับ นี่ครับ ส่งโครงครับส่งโครง งามบ่ครับ โอ้ย น้ำก็บกเด้อครับบัดนี้ ดูดอยู่หมดมือบ้านนี่ครับ มื้อนี้ก็สิมา ตั้งเสา เหลืออีกเสาแปดต้น สิให้แล้วมื้อนี้ น้ำก็สิได้สูบออกอีก สร้างเป็นยังครับนี่ นี่ครับเทอัน เทลิ้นไว้มือบ้านนี่ครับนี่
มองว่าอะไรกันแล้ว
คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ